สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีธนู ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Hora95 ดูดวงกับหมอแพนนะคะ สำหรับคนลัคนาราศีธนูเดือนเมษายนนี้ โชคลาภความสำเร็จดีนะคะ ดวงการงานดี การเงินก็ดี โชคลาภเด่น ดวงผู้ประถมภ์ก็ดูดีมากๆ ดวงดีตลอดทั้งเดือนเลยล่ะค่ะ ช่วงครึ่งเดือนแรก พระอาทิตย์และดาวพฤหัสดาวคู่มิตรอยู่ร่วมราศีกันในภพพันธุ เล่งกับดาวเกตที่อยู่ในภพกัมมะ ทำให้ดวงผู้ประถมภ์เด่นมาก โชคลาภความสำเร็จดี จะทำอะไรก็จะมีคนให้ความช่วยเหลือเกื้อหนุน ผู้ใหญ่เจ้านายญาติพี่น้องคนใกล้ชิดให้การสนับสนุน แนะนำโชคลาภ แนะนำโอกาสดีทางการงาน การเงินเข้ามาให้ จะติดต่อการงานเจรจาค้าขาย ทำสัญญาทำข้อตกลง หรือจะขออนุมัติงาน ก็จะมีผลตอบรับ มีผลตอบแทนที่ดี การงานราบรื่น มีโอกาสได้งานใหญ่ โครงการใหญ่ ที่ช่วยเสริมสร้างชื่อเสียง สร้างเครดิตที่ดี แล้วก็ยังเป็นงานที่ผลตอบแทนดีกำไรดีเข้ามาอีกด้วย ดังนั้นก็ขอให้หมั่นเสนองานขายงาน ติดต่อสานสัมพันธ์กับผู้คนให้มากเข้าไว้นะคะ โชคลาภจะได้วิ่งเข้ามาหาคุณได้ง่ายขึ้น นอกจากนี้ยังมีโอกาสรับทรัพย์ทำกำไรจากงานเก่า โครงการเก่า จากลูกค้าคู่ค้าเก่า คู่สัญญาเก่า หรือจะเป็นงานซ่อมบำรุงบริการหลังการขาย ก็ดูดีด้วยเหมือนกัน แล้วก็ยังมีโอกาสดีจากความเก่า ของเก่า ของดีของเด่น เอกลักษณ์ประจำท้องถิ่น ของที่เกี่ยวข้องกับศิลปวัฒนธรรม ของที่เอามาปรับใช้ เอามาต่อยอดเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้ มีแนวโน้มที่ดีทั้งหมดนะคะ แล้วก็ยังมีโอกาสดีจากอสังหาริมทรัพย์ มีโอกาสรับทรัพย์ทำกำไรจากบ้านที่ดิน สมบัติมีค่าที่มีอยู่ในมือ ผลผลิตจากที่ดิน จากการเกษตร จากการทำสัญญาการโอนกรรมสิทธิ์ทรัพย์สินต่างๆ ก็มีแนวโน้มที่ดีด้วยเหมือนกัน ช่วงครึ่งเดือนหลังดวงจะยิ่งเด่นมากขึ้นนะคะ พระอาทิตย์ย้ายมาอยู่ในภพปุตตะ ได้ตำแหน่งมหาอุด หลังสงกรานต์ ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า เมษายน ดาวพฤหัสดาวคู่มิตร ก็ย้ายตามเข้ามารับตำแหน่งราชาโชค คู่ดาวใหญ่มาอยู่ร่วมกันในภพพันธุ ก็ทำให้สมองปลอดโปร่ง ความคิดดีไอเดียดี ความคิดสร้างสรรค์ดีนะคะ คิดงานได้งาน คิดเงินได้เงิน ทำให้มีโอกาสดีจากการริเริ่มงานใหม่ โครงการใหม่ มีโอกาสรับทรัพย์ทำกำไรจากการทำอะไรใหม่ๆ จากการใช้วิธีการใช้แนวทางใหม่ๆ จากการได้พบปะพบเจอผู้คนใหม่สังคมใหม่ หรือได้เดินทางไปยังสถานที่ใหม่ๆ ดวงผู้ประถมภ์ก็ดูดีมากด้วย มีโอกาสได้พบผู้หลักผู้ใหญ่ ได้เจอลูกค้ารายใหญ่ ได้พบได้เจอกัลยาณมิตรที่ดี มีโอกาสได้พบลูกค้าคู่ค้าหุ้นส่วนที่ดี ที่ช่วยให้ชีวิตดีขึ้น ก้าวหน้าขึ้นได้ โดยเฉพาะในช่วงวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสี่ เมษายน ที่พระจันทร์จะเข้ามารับตำแหน่งมหาจักรในภพปุตตะ และมหาอุดในภพอริตามลำดับนะคะ เป็นช่วงที่ดวงชะตาเด่นมากที่สุดของเดือน ขอให้ใช้ให้ดี งานใหญ่ทรัพย์ใหญ่ไม่ไปไหนแน่นอนค่ะ เพียงแต่เดือนเมษายนนี้ก็จะมีเรื่องที่ต้องระวังอยู่บ้าง ช่วงครึ่งเดือนแรกก็ขอให้หลีกเลี่ยงอบายมุขของมึนเมาสถานที่อโคจรเอาไว้นะคะ แล้วก็ขอให้งดการวิพากษ์วิจารณ์ทั้งต่อหน้าและในโซเชียลมีเดียไปก่อน จะทำให้มีเรื่องมีราวยุ่งยากตามมาได้ ช่วงครึ่งเดือนหลังระวังจะมีปัญหาเกี่ยวกับงานเก่า โครงการเก่า อาจจะเป็นเรื่องของบริการหลังการขาย หรือปัญหาจากการงานที่ยังเคลียร์ไม่จบ ปัญหาที่เคยซุกอยู่ใต้พรมย้อนกลับมาให้แก้ ถ้าจัดการได้ไม่ดีก็อาจจะทำให้มีเรื่องยุ่งยากตามมา ทำให้การงานเสียหายได้ แต่ถ้าจัดการได้ดี ก็จะทำให้มีชื่อเสียง มีโอกาสที่ดี มีเครดิตที่ดีตามเข้ามานะคะ นอกจากนี้ก็ขอให้ระวังอาจจะมีคนมาแนะนำให้ทำงานผิดพลาด ลงทุนผิดพลาด ระวังจะถูกหลอกถูกโกง มีปัญหาจากสัญญาข้อตกลงจากการงาน หรือจากทรัพย์สินบ้านที่ดิน ก็ขอให้ระวังกันไว้สักนิดนะคะ แต่ก็ไม่ต้องคิดมากจนเกินไปนะคะ ถ้าแก้เองไม่ได้ ก็ขอความช่วยเหลือบ้าง เดือนเมษายนนี้ดวงผู้อุปถัมภ์เด่นมาก ต่อให้มีปัญหาอะไรเข้ามา ก็จะมีทางออกที่ดีในท้ายที่สุดค่ะ เดือนเมษายนนี้ขอให้วางแผนให้ดีนะคะ ลุยงานให้เต็มที่ หมั่นเข้าหาผู้ใหญ่เจ้านายเข้าไว้ แล้วก็ขอให้เน้นความรอบคอบ เน้นความชัวร์ไว้ก่อน บริหารการเงิน บริหารความเสี่ยงให้ดี แล้วการงานการเงินของคุณก็มีแต่จะดียิ่งขึ้น มั่นคงมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆเองค่ะ ในเรื่องของการเงิน คนราศีธนูเดือนเมษายนนี้ดวงการเงินดีนะคะ คล่องตัวทีเดียว รายได้ดีกำไรดี มีโอกาสได้ในสิ่งที่หวัง สิ่งที่ต้องการ มีโอกาสได้ของขวัญ ของฝาก ได้ของถูกใจจากญาติมิตรคนใกล้ชิดอีกด้วย ดวงผู้อุปถัมภ์ก็ดีมาก มีโอกาสรับทรัพย์ได้ลาภลอยจากญาติมิตรคนใกล้ชิด อาจจะเป็นการรับทรัพย์โดยตรง หรือญาติมิตรคนใกล้ชิดแนะนำโอกาสดีทางการงาน การเงินเข้ามาให้ มีโอกาสได้พบผู้หลักผู้ใหญ่ ลูกค้าคู่ค้า หุ้นส่วนที่ดี ทำให้มีโอกาสรับทรัพย์ ทำกำไรเข้ามาอยู่เรื่อยๆตลอดทั้งเดือน แล้วก็มีโอกาสดีมากจากการเริ่มต้นงานใหม่โครงการใหม่นะคะ มีโอกาสดีให้ทำกำไรจากการเจรจาค้าขาย ทำสัญญาทำข้อตกลง การงานที่ต้องติดต่อสานสัมพันธ์กับผู้คนได้เยอะ มีแนวโน้มที่ดีมาก ช่วงครึ่งเดือนแรกและช่วงปลายเดือน โชคอสังหาดีมากนะคะ มีโอกาสรับทรัพย์ทำกำไรจากทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์ หรือจะเอาบ้านที่ดินที่อยู่อาศัยสมบัติเก่าของเก่ามาสร้างงานสร้างเงินสร้างคุณค่า เอามาทำร้านค้าทำออฟฟิศ ปล่อยเช่า หรือเอามาต่อยอดสร้างมูลค่าเพิ่ม ก็มีแนวโน้มที่ดีด้วยเหมือนกัน ก็ขอให้หมั่นเสนองานขายงานเข้าหาผู้ใหญ่เข้าไว้นะคะ จะทำให้มีโอกาสที่ดีทางการงานการเงินเข้ามาเอง โดยเฉพาะวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสี่ เมษายน เป็นช่วงที่ดวงชะตาโดดเด่นที่สุดของเดือน จะมีโอกาสได้งานใหญ่ โครงการใหญ่ มีโอกาสได้พบลูกค้ารายใหญ่ ขอให้สร้างเหตุแห่งรายได้ไว้ก่อนตั้งแต่ต้นเดือนนะคะ จะเป็นการเปิดโอกาสให้โชคลาภวิ่งเข้ามาหาคุณได้ง่ายขึ้น และถ้ามีโอกาสดีอะไรผ่านเข้ามา ขอให้คว้าไว้ให้มั่นนะคะ งานใหญ่ ลาภใหญ่ กำไรก้อนใหญ่ ไม่ไปไหนแน่นอน เดือนเมษายนนี้ดวงการเงินดีอยู่แล้วนะคะ เพียงแต่ในเรื่องของรายจ่ายและการลงทุนก็ขอให้เน้นประสิทธิภาพ เน้นความชัวร์ไว้ก่อนจะดีที่สุด ไม่ทำอะไรเกินตัวเกินความจำเป็น ประเมินความเสี่ยงให้ดีจะช่วยลดโอกาสเสียเงินเสียทองโดยใช้เหตุให้กับคุณได้ ช่วงสงกรานต์ก็ขอให้ระวังในเรื่องของการเงินเอาไว้บ้าง เดี๋ยวจะเกินงบเอาได้ หลังสงกรานต์การเงินจะมีความผันผวนอยู่บ้าง ในเรื่องของรายได้และกำไรไม่มีอะไรน่าห่วงนะคะ เพียงแต่ช่วงหลังสงกรานต์ถ้าจะลงทุนก้อนใหญ่หรือซื้อทรัพย์สินชิ้นใหญ่บ้านใหม่รถใหม่ ก็ขอให้ดูแลบัญชีดูแลการเงินให้ดี ระวังจะหมุนไม่ทัน แล้วก็ขอให้ระวังอาจจะมีคนมาแนะนำให้ทำงานผิดพลาด ลงทุนผิดพลาด ทั้งโดยตั้งใจและไม่ตั้งใจ ก็ขอให้ระวังกันไว้ก่อนนะคะ เดือนเมษายนนี้ขอให้ขยันมุ่งมั่นเข้าไว้ ลุยงานให้เต็มที่ บริหารการเงิน บริหารความเสี่ยงให้ดี รายได้และกำไรที่สร้างมา ก็จะมั่นคงและอยู่กับคุณไปยาวๆเองค่ะ ในเรื่องของโชคลาภ เดือนเมษายนนี้คนราศีธนูมีโชคลาภจากญาติมิตรคนใกล้ชิดคนคุ้นเคยนะคะ มีโอกาสรับทรัพย์ได้ลาภลอยจากญาติมิตรคนใกล้ชิด หรือญาติพี่น้องแนะนำโอกาสดีทางการงานการเงินเข้ามาให้ ดวงลาภลอยจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ดูดีมีให้ลุ้น เลขนำโชคไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลนะคะ เลขที่เกี่ยวข้องกับบ้านรถ หรือผู้ใหญ่ในบ้านนี่แหละค่ะ ได้มาแล้วก็อย่าลืมแบ่งไปทำบุญสร้างทานบารมีกันด้วยนะคะ โชคลาภจะได้มั่นคงมากยิ่งขึ้น ในเรื่องของสุขภาพ ช่วงวันที่ สี่ถึงหก วันจักรีนะคะ ช่วงสงกรานต์ สิบเอ็ดถึงสิบเก้า แล้วก็ช่วงปลายเดือนวันที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบ ขอให้ระวังอุบัติเหตุจากรถราการเดินทางกันไว้ด้วย ช่วงครึ่งเดือนแรก แล้วก็ช่วงสงกรานต์ ขอให้หลีกเลี่ยงอบายมุขของมึนเมาสถานที่โคจร ระวังอุบัติเหตุจากน้ำ แล้วก็ขอให้ระวังเรื่องของการเมาแล้วขับกันให้มากๆด้วย ช่วงสงกรานต์นี่ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพของตัวเองและญาติผู้ใหญ่กันด้วยนะคะ ระวังเรื่องของอาหารการกิน เรื่องของอาหารเป็นพิษกันไว้ด้วย ช่วงวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบหก เมษายน ขอให้ระวังฟืนไฟ อุบัติเหตุจากไฟ ไฟฟ้าความร้อน ไฟฟ้าลัดวงจรกันเอาไว้ด้วย ในเรื่องของความรัก เดือนเมษายนนี้ดวงความรักของคนราศีธนูดูดีใช้ได้นะคะ มีความสดใส มีสีสันดีทีเดียว สำหรับคนโสด เดือนเมษายนนี้มีโอกาสเจอคนถูกใจ เจอคนที่ช่วยให้ชีวิตดีขึ้นก้าวหน้าขึ้นได้ แล้วก็ยังมาช่วยเติมสีสันเติมความสดใสให้กับชีวิต มีโอกาสเจอจากหน้าที่การงานนี่แหละค่ะ ถ้าเป็นคนที่วุฒิภาวะสูง มีความเป็นผู้ใหญ่สูง ธรรมะธรรมโมหน่อย ก็จะดีมาก แต่ถ้าเป็นคนที่อายุใกล้เคียงกัน ความสัมพันธ์ก็จะออกแนวรักกันบ้าง เถียงกันบ้าง เป็นสีสันของชีวิตนะคะ ช่วงสงกรานต์จะไปเที่ยวไหนก็ขอให้ดูแลตัวเองให้ดี ระวังจะเสียรู้เสียหาย หรือมีเรื่องให้เปลืองเนื้อเปลืองตัวได้ ส่วนคนไม่โสด เดือนเมษายนนี้บรรยากาศในบ้านดูดีใช้ได้อยู่แล้วนะคะ มีความสดใส มีความเป็นเด็กน้อย ประเภทรักกันบ้างเถียงกันบ้าง เป็นสีสันของชีวิตคู่ แต่ก็มีความเป็นทีมร่วมมือร่วมใจ ช่วยเหลือดูแล ช่วยกันทำงานดี คนที่บ้านยังแนะนำโชคลาภแนะนำโอกาสดีทางการงาน การเงินเข้ามาให้ หรืออาจจะมีของขวัญของฝากติดไม้ติดมือกลับมาให้ด้วย เดือนเมษายนนี้ถ้าอยากจะให้บรรยากาศในบ้านดียาวตั้งแต่ต้นเดือนยันปลายเดือน อย่าลืมเติมความหวานให้กันบ่อยๆนะคะ ชวนกันไปเที่ยวบ้าง ทำกิจกรรมที่มันสนุกสนานบ้าง ก็จะช่วยกระชับความสัมพันธ์ให้ดีขึ้นได้ ช่วงสงกรานต์ดวงความรักจะไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะคะ ระวังจะมีปากเสียงกันได้ ก็ขอให้ดูๆแลๆกันไว้บ้าง เดือนเมษายนนี้ถ้าบรรยากาศในบ้านดี ความสัมพันธ์ครอบครัวดี การงานการเงินก็จะราบรื่นคล่องตัวตามไปด้วยนะคะ สำหรับคนราศีธนูเดือนเมษายนนี้ ขอให้มีความสุขสมหวังดังใจในทุกสิ่งนะคะ ร่ำรวยเงินทองปลอดโรคปลอดภัย มีความสุขกายสบายใจในทุกที่ทุกสถานทุกการทุกเมื่อ สุขสันต์วันสงกรานต์นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บุญรักษาค่ะ ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แพนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดูดวงในเดือนต่อๆไป และแพนขอบคุณมากๆเลยค่ะ สำหรับทุกกำลังใจที่มีให้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ